ถูกต้องครับถูกต้องเลย
ก็เกิดปัญหา เกิดปัญหาขึ้นมา การแก้ปัญหาคืออะไร การแก้ปัญหาคือพระองค์นี้ คือพระมันแท้ดูง่าย คนที่มาหาผมอะอะไรที่เป็นประเด็นก็เอาไม่ดูบอกว่ามันก็แท้ดูง่าย ประเด็นคือเหตุการณ์ครั้งนี้ ใครดู แล้วถ้าสำนักออกบัตรระดับนี้ใช้เซียนที่ไม่มีความรู้แบบนี้ดูมันก็สมควรที่จะมีประเด็นหรือโดน ข้อเรียกร้องแบบนี้ ก็เหมือนกุมารดุลก วัดตากล้องเหมือนกันที่ผมมีปัญหาตอนนั้นผมอะ ไม่ได้ต่อต้านใบเซอร์ ผมต่อต้าน ปัญหา ที่มันเกิดจากใบเซอร์ และผมได้เรียกร้องมาตลอด แล้วก็ไม่มีการแก้ไขจนผม ทำ นะแอปตรวจเช็คพระ100 บาท ไม่ต้อง700เนี่ย100เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ นะครับ เอาง่ายๆเนี่ย วันที่ผมพูดอ่ะคุณรู้ไหม ผมอยู่ในตลาดผมพูดเรื่องนี้ตลอด ทุกคนจะเอ้ยพี่ทำไงได้อะทำยังไงได้ ผมพูดมาคำหนึ่งถ้าใคร จำคำพูดผมได้บอกว่าวันนี้ มีงู กัดลูกชาวบ้าน บอกไปช่วยกันหางูกัน มันจะได้ไม่ไปกัดใครอีก แต่หลายแล้วคนบอกว่าช่างมาดิกัดลูกคนอื่นไม่ได้กัดลูกผม แล้ววันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวงูตัวนั้นอ่ะมันก็กัดลูกคุณ ปัญหาเหล่านี้มันมีอยู่ทุกคนบอกไม่ใช่มันยังไม่ใช่ปัญหาของผม แล้ววันนี้มันก็มาถึงตัว ของพวกคุณเอง คุณเห็นไหมครับ เหมือนกับวันที่คน มาตั้งกลุ่ม แล้วก็ให้ข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับพระเครื่อง แล้วบอกเอ้ยไม่ได้นะแบบนี้พระเครื่องวงการพระเครื่องแย่นะไม่เป็นไร เฮฮาไปผสมลงเอาตังค์กับเขาด้วยแต่คุณได้เล็กน้อยเพราะคุณไม่ได้ฉลาดเหมือนเขาที่เขาวางแผนมาแล้วว่าเขาจะมาปั่นจะมาเอาตังค์ยังไงไอ้พวกคุณก็ตามเขาได้ตังค์เล็กน้อย แต่ถึงเวลาเขาได้ตังค์แล้วเขาทิ้งปัญหาไว้ให้ ใครเป็นคนรับภาระปัญหาก็เซียนสายตรง หลายๆหลวงพ่อก็เลิกเล่นจนกู่ไม่กลับ ก็เพราะเซียนพระไม่ปกป้อง เห็นแก่เงินเศษเล็กเศษน้อย ไปผสมโรงกับเขา ถ้าวันนี้ผมพูดจาอะไรตรงๆลงไปมาผมไม่อยากประดิษฐ์คำอ่ะเอาง่ายๆ นะครับแล้วเคสแบบนี้มันไม่ได้เกิด ครั้งแรกมันเกิดมาแล้วเป็นหลายหลายร้อยหรือเป็นพันเคสด้วยซ้ำ นะฮะ สิ่งที่คุณควรทำคือคุณต้องออกมาปกป้อง อนุรักษ์ แล้วก็ต่อต้านเรื่องราวที่มันเป็นปัญหา แบบเป็นอุทาหรณ์ อย่างที่ผมตีกรอบพระลุ่มน้ำแม่กลองหรือภาคตะวันตกออกมา จากวงจรอุบาทพวกนี้ วันก่อนมีคนมาทำหนังสือกับผมผมชอบคำพูดคำหนึ่งนะ เขาบอกพี่ ผมอยู่เนี่ยในวงการพระผมทำหนังสือมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมยอมรับเลย พระเครื่องลุ่มน้ำแม่กลองไม่มีใครตีสันขวานแตก พื้นที่ไหนไม่รู้แต่ถ้าพื้นที่ของภาคตะวันตก ครอบครัวสันขวานแข็งแรงจริง เพราะอะไรเพราะเรารู้ปัญหานี้มาก่อนและเราก็ นะฮะร่วมอุดมการณ์ปกป้องกันมาตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมา ทำไมผมกล้าพูดว่าพระลุ่มน้ำแม่กลองแพงพระลุ่มน้ำแม่กลองไม่ลงเพราะของแท้มันหมดไปแล้วแล้วเราไม่ปล่อยเอาของเก๊ ขึ้นมาขายตัดราคาพระแท้ เราไม่ปล่อยให้คนในพื้นที่นี้ นะเอาเก๊ไปหลอกเขา ของแท้ของหายากหมดไปแล้วก็เอาพระที่แท้ที่รุ่นเกจิยังไม่ดังขึ้นมาทดแทนนี่มันคือกลไกที่ถูกต้อง นะครับ แค่นั้นเอง อย่างประเด็นนี้ ก็อยากจะบอกว่านะฮะ ถ้าอะไรที่ควรทำคือ ตัวสำนักออกบัตรที่ทำให้เขาเสียหาย ถ้าคุณไม่ออกมา แสดงอะไรเลย ซึ่งผมคิดว่า มันไม่ถูกต้อง แต่เมื่อแก้ไม่ได้ เราจะไปแก้ไปร้องให้เขามารับผิดชอบ ไม่มีประโยชน์ แต่สิ่งที่มีประโยชน์คือเราต้องช่วยกัน นะ สร้างกลุ่มก้อนของความถูกต้องให้มันชัดเจนบางคนบอกทำได้เหรอสิ่งที่ผมทำมาตลอดชีวิตการเล่นพระนะ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่คนบอกว่าไม้ซีกงัดไม้ซุงเป็นไปไม่ได้เหนื่อยเปล่าไม่มีใครเคยทำได้ แต่ทุกวันนี้ภาคตะวันตกทำได้ ไม่มีหรอกครับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณจะทำสิ่งที่ถูกต้อง นะแอป100 บาทของเรามีปัญหาไหมมี วันนี้ผมมี1เคส ให้คุณดูเลย คือมีการขายพระองค์นี้ออกไป มีการขายพระองค์นี้กันออกไป รู้ไหมขายได้ด้วยอะไร ขายได้ด้วยบัตรสันขวาน
ปู่ภูวัดอิน
เดี๋ยวผมให้คุณดูอะไรอันนี้น่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าครั้งแรกที่เขาออกไป นี่
ตรวจสันขวาน100เดียว100เดียวแล้วรับผิดชอบผลด้วยครับพี่แพ้ไหม
อ่ะ เขาส่งมาใน พระสมเด็จวัดระฆังถึงยุค ในบาทวัดอิน สมเด็จปู่อ้น ตรงกรุ๊ป ออกผลไปเป็นที่เรียบร้อย พระแท้ขายได้
อืม
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม อีกครั้งเขาไปส่งในสายพระเนื้อผงก่อนปี 2500
อืม อืม
ซึ่งในสายเนี้ย ตัวภาพอ่ะก็จะไม่วิ่งเข้าไปสู่ในเซียนที่ตรวจสายวัดระฆังถึงยุค ในบาทวัดอินสมเด็จถึงยุค
อืม
ก็เกิดไปดูออกผลมาว่าไม่แท้ อันนี้หนึ่งเคสอันนี้ไม่ใช่ความผิด ของ คนส่ง
อืม
เป็นความผิดของเรา
อืม
ที่เราแยกหมวดหมู่พระ ไม่ชัดเจน ใช่ไหมครับเป็นการเราแยกหมวดหมู่พระ ไม่ชัดเจน ซึ่งอันเนี้ยคนขายส่งออกถูกหมู่
อืม
อันนี้คนซื้อส่งมาไม่ถูกหมู่
ใช่ ส้ม ถูกต้องครับถูกต้องเลย
ก็เกิดปัญหา เกิดปัญหาขึ้นมา การแก้ปัญหาคืออะไร การแก้ปัญหาคือพระองค์นี้ ต้อง มีพื้นที่ ให้ความชัดเจน นะครับ นี่ ต้องมีพื้นที่ได้รับความชัดเจน ไม่ต้องไปแอบเคลียร์กันหลังไมค์
อืม
ความจริงตรงไหนคุยกันตรงนั้น
แท้ดูง่ายครับ
นะครับ เมื่อพระองค์นี้มาถึงผม
อืม
ผมก็ต้องพูดความจริงในพระว่านี่พระแท้
อืม
นะฮะ เราก็ถามว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เรารับผิดชอบให้ โดยการที่เราซื้อให้ คนที่เขาเสีย โอกาสจากการขาย ถูกป่ะ
อืม
เรารับผิดชอบ เพราะเราแบ่งสายพระไม่ชัดเจน เขาได้ ชดเชยในสิ่งที่เขาเสียหายเขาได้ชดเชยในสิ่งที่เขาเสียหายคือเขาได้ขายให้เรา ใช่ไหมสิ่งที่เขาเสียหายคือได้รับความชดเชยแล้ว
อืม
การเสียหายด้านทรัพย์ชดเชยให้เรียบร้อย การเสียหายด้านชื่อเสียงเราก็ต้องชดเชยด้านชื่อเสียงไงเขาจะกันโดยการบอกว่าพระองค์นี้แท้ครับ แท้ยังไง แท้คือพระองค์นี้ สูตรของเนื้อพระ สายสมเด็จ
อืม
นะฮะนี่คือสูตรของพระสายสมเด็จ เนื้อตุบตับเลย
ถูกต้องเลยพี่ จะเป็นบางขุนพรหมเอาด้วย เนื้อเก้าใช้ได้เลยครับ
แท้เพราะเก่ากว่า95
อืม
นี่ไง วางเทียบกับ95เลย
โอ้เก้า
เก่ากว่า95เก่ากว่า95ก็แท้แล้วเพราะพระเก๊ไม่มีตอนปี95นะครับดังนั้นถ้า ผู้ที่ส่งพระมาเช็ค มาย้อนดูคลิปนี้ นะ ก็จะรู้ว่าถ้าพี่ส่งมาในสายเนี้ย เห็นป่ะ
อืม
พี่ก็ได้รับการดูจากเซียนผู้ชำนาญการสายนี้
อืม
ถ้าพี่ส่งไปสายนี้ พี่ก็จะได้รับการตรวจจากคนที่ดู8595 8595สมเด็จเผา ซึ่ง เขาจะ ไม่มีความชำนาญการในดูพระสายถึงยุคอยู่แล้ว
แมนมากครับปู่หูแก่ผงดูง่ายมาก FC จากโคราชครับอาจารย์โอ๊ต
ครับ นะฮะการชดเชยคือ1เขาเสียทรัพย์ชดเชยทรัพย์2เขาเสียชื่อเสียงต้องมาชดเชยชื่อเสียงให้เขาว่าเซียนที่เขาขายพระองค์นี้ไป เขาไม่ได้หลอกขาย เขาดูพระเป็นแล้วเขาขายพระแท้ แต่ข้อผิดพลาดเกิดจากแอปของเรา นะฮะที่แบ่งสายของพระเครื่องในการส่งเข้ามาตรวจสอบไม่ชัดเจน
อืม
ปัญหานี้ก็จะถูกแก้ไข นะฮะโดยการที่บอกว่าโอเค อย่างนั้นก็จะสายเนี้ยเอาออก
อืม
ก็จะเหลือแค่8595
อืม
8595ปู่นาคปู่หิน
อืมอืม
นี่แล้วก็ถึงยุคเห็นไหมครับ ปัญหาเกิดขึ้นได้แต่เกิดต้องแก้ นะฮะต้องมีพื้นที่ในการรับผิดชอบและแก้ไข ก็อย่างที่ผมพูดอะถ้า100 เดียวอย่างผมทำได้700-800ก็ควรทำนะ
แอปเช็คพระสันขวานร้อยเดียวไขข้อสงสัยและชี้แจงความสงสัยของเราได้จริงๆ
แล้วเมื่อเกิดปัญหาเรารับผิดชอบให้ด้วย
ใช่
อย่างวันก่อน เคสคุณแผนเราก็ซื้อ
อืมกุมหาร
อย่างตอนนี้เซียนของเรากด ขอซื้อพระที่เอามาส่งออกบัตรเราชื่นใจอย่างหนึ่งนะ
อืม
ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะกดซื้อไป 100% คนยอมขาย 20% อีก 80% รู้ว่าแท้แล้วไม่ขายเก็บไว้ที่จะเก็บไว้สะสม
เอาบางคนเขาอยากเออใช่พี่ สุดยอดเลยครับ แอปดี
แล้วถ้าพระเนื้อผงวัดดักขนนต้องกลุ่มไหนก็จะต้องเพิ่มกลุ่มวัดดักขนนอีกครับ
ใช่ได้ขนม
ก็จะต้องเพิ่มไปเรื่อยๆ
อ่า
คืออย่างนี้ครับพี่รัฐพลเห็นไหมฮะเมื่อเวลาเราทำครั้งแรกเนี่ย บุคลากรมีน้อย
อืม
เราก็ยังไม่รู้เลยว่าแอปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง
อ่า
เราลองเทสก่อน1อาทิตย์
อืมอืมอืมใช่พี่
เรามีการประชุมกันนะอาทิตย์ละ1ครั้งคือวันพฤหัส
อืม
จนตอนนี้มาถึงมีปุ่มกดเช่าขอเช่าจาก พระที่ส่งมาออกบัตรแล้ว ต่อไปก็จะมีกลุ่มโอ้โหอีกเยอะ
เยอะเว้ย
แอปตัวเนี้ยตอนนี้ถ้าเทียบเป็น10เวล10ขั้นตอนนะ
อืม
นี่เพิ่งถึงขั้นตอนที่2เหลืออีก8ขั้นตอน
อืม
แต่ในระหว่าง8ขั้นตอนเนี้ยก็จะเกิดปัญหาแบบที่พี่รัฐพลบอกเลยแล้วถ้า ดักขนนส่งกลุ่มไหน
อืม
ปู่นาคส่งกลุ่มไหนปู่หินส่งกลุ่มไหนหลวงปู่ลำพูส่งกลุ่มไหนนะฮะ เมื่อเราเจอปัญหาระหว่างทาง เราก็ จะยิ่งชอบและดีใจคือ
อืม
ก็จะเอาปัญหาที่เราคิดไม่ถึงเนี่ย นะฮะจะได้เจอปัญหาและเอาไปแก้ไข
อ่า
ก็จะต้องเพิ่มการเพิ่มกลุ่มก็ต้องเพิ่มเซียน
อืม
เรามีเซียนเนี่ยอยู่20กว่าคนน่ะ เราก็คุยกันง่ายแต่เราจะเพิ่มใครเข้ามาเนี่ย
อ่า
เราก็ต้องเอาคนที่เขาร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ไม่ใช่เอาผลประโยชน์เป็นหลักเกิดเขาขายเก๊แล้วพระตัวเองเขาออกแท้ขึ้นมาล่ะ จะวุ่นวายไหม เราคิดถึงปัญหาก่อนเสมอ เมื่อถ้าเราหาเซียนได้เราก็จะเพิ่ม
อืม
สายพระนั้นถ้าหาไม่ได้ จะมีพิมพ์เลยว่า ไม่มีผู้ชำนาญการสายนี้ ไม่เก็บตังค์ไม่ออกผล
อืม พี่ๆที่อยากเช็คพาร์ทนะครับ @skzone นะครับ
มาเรื่องสมเด็จสายวัง นะครับ ผมก็ต้องบอกว่า นะท่านจำลองมริกานาวิน ท่านได้เข้าไปรวบรวม ถ่ายภาพพระสมเด็จที่อยู่ในวัดระฆัง ตอนนั้นทั้งหมดไว้ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่า พระที่อยู่ ในวัดระฆังตอนนั้นน่ะ มันมีทั้ง ทันสมเด็จโตและไม่ทันสมเด็จโต คุณนึกภาพออกไหมครับ มีทั้งทันสมเด็จโตและไม่ทันสมเด็จโต แต่การที่เราดูจะรู้ว่าอะไรทันหรือไม่ทันเราดูที่อะไรแบงค์
เนื้อครับ
ความเก่าไง
อ่าใช่
ความเก่า นะครับในหนังสือของท่านจำลอง นะฮะ ถ้าพิมพ์ตรงในหนังสือคือแท้แน่
อืมใช่
ก็เหลือแท้ทันกับไม่ทัน
อืม
นึกภาพตามผมนะ พระที่ลงอยู่ในหนังสือของท่านจำลองแท้ สิ่งที่คุณต้องรู้คือถ้าอยู่ในหนังสือเล่มนั้นคือแท้ก่อน ไอ้คนบอกเก๊อะ ไอ้นั่นบ้า เพราะเขาไปถ่ายมาจากไหนวะละครัง ใครบอกเก๊ใครต่อต้านภาพหนังสือนั้นไอ้นั่นบ้า เพราะไอ้คนต่อต้านอะไม่ทันแน่
อืมไม่ใช่
แต่หนังสือเล่มนี้เขาไปถ่ายณตอนนั้น คราวนี้พระในหนังสือแท้แน่ก็เหลือแท้แล้วใช่สมเด็จโตหรือไม่ใช่สมเด็จโต ท่านไปทำปีอะไร
17
17
ใช่ เดือนนี้ได้
นี่ นะครับ คือเล่มนี้ คือมีเล่มที่ทำก่อนนี้นะ
อืม
เล่มที่ไทยรัฐไปทำอ่ะก็มี
อ๋อใช่
นี่ สมเด็จม้วน
มีหมดอ่ะพี่
เนี่ยใครบอกเก๊
ครบหมดอ่ะ
สังฆจาย ปิดตา นี่สมเด็จม้วน นะครับ อันนี้คือเขาไปถ่ายตั้งแต่ตอนที่ ยังไม่มีพระเก๊
ใช่พี่17
ก้างปลาคุณเห็นไหม
อืมเนี่ยชัดเจนมาก
ไอคนที่บอกก้างปลาเก๊อะมึงไม่รู้มึงฟังเขามาแล้วเขาบอกว่าเก๊
ใช่
แต่ถ้าคุณรู้ว่าก้างปลาเนี่ยถ้าคุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนอ่ะเขาบอกว่าเก๊คุณจะไม่เชื่อ
อืม
แต่เพราะคุณไม่เคยเห็นหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเก๊คุณก็เลยเชื่อ
อืม ก้างปลาตะเพียนก้างปลาทูครับ ชื่อหนังสืออะไรครับพี่สิงโต
นี่อันนี้ก็คือสายวัง
อืม เนี่ยไรวัง
พิมพ์ก็จะสวยงาม ผมบอกนะว่าพระพิมพ์แปลกๆแล้วเนื้อเก่าคือแท้อัตโนมัติ ของเก๊มันไม่ทำพิมพ์ที่ขายไม่ได้หรอก
พระปิลันนี่เขายกอะไรนะ เขาเกี่ยวกันในวังไหมพระปิลัน
เกี่ยวสิหม่อมราชวงศ์ทัต
อ๋อ
เสนีวงศ์ไง นี่เห็นไหมพิมพ์ที่ตีระฆัง
มีคนบอกผมว่าพระชุดเนี้ยสร้างใน พระปิลันเป็นคนสร้าง
คือต้องอย่างนี้ว่า
อืม
พระที่อยู่ในวัดระฆังตอนนั้นน่ะ
อืม
มีทั้งสมเด็จโตมีทั้งพระพุทธบาทปีลันมีทั้งท่านชวกมีทั้งพระพุทธโฆษาจารย์เจริญมีทั้งปู่นาค
อ๋อ
มีทั้งปู่หิน
ถูกต้องนั่นนะครับเข้ามา
แต่แท้ทั้งหมด
อืม
แต่การที่คุณจะรู้ว่าทันหรือไม่ทันคุณก็ต้องแยกตามอายุของพระ
อืม
ว่าถ้า150 ปีกับพระสมเด็จโต
อ่าใช่
ถ้า 100 ปีของพระพุทธบาทปีลัน
ถูกต้องพี่
ถ้าไป
อืม
70-80 ปีก็ต้องเป็นของนะฮะ
อืม
ปู่นาค
อ่าใช่ โห
แค่นั้นเอง ไปคุยกันต่อ ง่ายไหม
นะ
มันไม่มีอะไรยากเลย ไม่ได้มียากไม่ได้มีอะไรยากเลย ขอแค่คุณต้องเห็นหนังสือเล่มนี้ก่อนมีหนังสือหลายเล่มที่รวบรวมพระของวัดระฆังไว้ณตอนในอดีต คราวนี้คุณฟังผมนะ พอมาคุณคิดถึงคำว่าพุทธคุณมีในหนังสือไม่ได้คุณแขวนแน่นอนเป็นพระแท้มีพุทธคุณ แต่พอคนคิดถึงพุทธพาณิชย์ บางคนคนจะชอบพุทธพาณิชย์ก็ไม่ได้แปลกคนจะชอบพุทธคุณก็ไม่ได้แปลก คนชอบพุทธพาณิชย์ ผมมาอยู่ในมุมของทั้งคนที่เก็บพระนักสะสมชอบพุทธคุณด้วยนะอยู่ในแวดวงของพุทธพาณิชย์ด้วย ง่ายนิดเดียว ตราบใดที่พระในหนังสือเล่มนี้ราคายังถูกกว่าราคาร้อยปี15ซื้อได้หมด แค่นั้นเองครับ พระในนี้ยังถูกกว่าสมเด็จหลวงปู่ลำพู ถูกกว่า15ถูกกว่าบางขุนพรหม09คุณซื้อได้หมด หลักการคิดง่ายๆของผมเลย นะฮะ ดังนั้นถ้าเป็นพระที่มีหนังสือมาขายพวกผมซื้อหมด แล้วแบ่งปันราคาไหน อันไหนที่ตรงพิมพ์แพงเขาก็แพงไปแล้วก็แบ่งปันราคาแพง อันไหนที่แท้ไม่ตรงพิมพ์แพง นะฮะก็ขายตามราคาของคนชอบคนศรัทธา แต่เมื่อไหร่ที่คนเขาเคยซื้อองค์ละเป็นล้าน มาเจอไอ้แบบพิมพ์ไม่ได้เหมือน แต่เก่าแท้แน่ไปดูเนื้อเหมือนไก่องค์เป็นล้านเขาคิดได้ เขาก็จะกลับมาซื้อแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็จะเกิดราคาที่ซื้อซ้ำๆจนเรียกว่าราคากลาง ก็เหมือนในสมัยก่อนพระวัดเกตไม่แพงไง พอคนที่ซื้อวัดระฆังซื้อบางขุนพรหมมาส่องวัดเกตจนเข้าใจ เขาก็ซื้อวัดเกตซ้ำๆๆๆๆจนเกิดเป็นราคาที่แพงขึ้นวัดเกตจึงมาแพงเหมือนปัจจุบันนี้ไง นี่มันคือกลไก ของราคาพระ ดังนั้นนะตอนนี้ถ้าผมลงทุนผมก็ลงทุนกับพระสมเด็จก่อนปี 2500 เพราะผมสามารถได้ซื้อพระแท้ ที่สร้างก่อนปี 15 สร้างก่อนปี 09 สร้างก่อนปี 02 ในราคาที่ยังถูกกว่า และแถมมีหนังสือในอดีตยืนยัน ถามว่าคนที่จะซื้อคืออุ้ยพี่ นะประวัติไม่ชัดเจน จริงๆอ่ะมีหนังสือนะมันชัดเจนแล้วคำว่าประวัติคุณฟังผมนะ มีประวัติเพียงเล่มเดียวมีประวัติเพียงน้อยนิดนั่นคือ แท้ เพราะถ้าพระเก๊มันจะไม่มีประวัติอะไรเลยครับ ง่ายๆและสั้นๆ พระบางอย่างมีแค่บันทึกบรรทัดเดียว กล่าวถึงพระองค์นั้นก็คือแท้ถ้าบันทึกนั้นเป็นบันทึกในอดีต เพราะพระเก๊มันจะไม่มีประวัติอะไรเลย พระเก๊มันจะใช้ประวัติของพระแท้แต่ความเก่ามันจะไม่ใช่ แค่นั้นเองครับ นะครับดังนั้น ถ้าผมเจอพระในหนังสือของท่านจำลอง ผมซื้อทุกองค์แล้วผมก็นำมาให้แฟนเพจดูในไลฟ์ อันไหนเก่า กว่า95ก็ซื้อแพงกว่า95อันไหนไม่เก่า ก็ซื้อถูก แต่ ก็ยังยืนยัน ว่า ถ้าราคายังถูกกว่า100 ปีถูกกว่า09คุณรู้สึกได้เลยว่า แบบนี้สร้างก่อนยุคต้นมวลสารต้องหนาแน่นกว่า ได้พลังจิตหลวงปู่นาคเสก สร้างในวัดระฆัง หน่อเนื้อเชื้อวัดระฆัง ยังไงก็ต้องตามตำรับตำรา ของวัดระฆัง แค่ พระเขาแท้อยู่ดีๆแต่มีไอเซียนบางกลุ่ม ไปตีเก๊ และไอ้พวกนี้มันตีเก๊ด้วยเหตุผลเดียว กลัวไอ้ที่มันขายไปแพงอ่ะเขาเอามาคืน แล้วจะมาซื้อไอ้แบบนี้ เหตุผลเดียวครับ พระตอนถูกอ่ะปัญหาไม่เกิดเมื่อไหร่มีคนขายแพงๆปุ๊บ ปัญหาเกิดทันที
เล่มเป็นหมื่นครับหนังสือท่านจำลอง
วันนั้นผมคุยกับ คนเอาพระมาขายผม ว่า พระมันไม่ได้ดูยากครับ มันยากที่คุณกลัวราคา ผมยกตัวอย่างปู่เพิ่มตอนปู่เพิ่มแพง โอ้โหเหรียญโชคดีก็ดูติดนะ เหรียญรุ่น5ก็ดูยากนะ ขมิ้นเสกแหมผมก็ยังดูติดนะเพราะมันต้องจ่ายตังค์เยอะไง แต่พอตอนนี้ปู่เพิ่มถูก โอ้ยองค์ 2-3 พัน เขียนจ่ายตังค์กันฟับฟับฟับดูง่ายหมดไม่มีดูยากเลย ฉะนั้น นะฮะ มันอยู่ที่คุณกลัวราคา แต่ถ้าคุณเห็นภาพจำดูพระเยอะแล้วคุณไม่กลัวแล้วราคา นะครับ หนังสือของท่านจำลองหาซื้อที่ไหนผม มาซีล็อกก็ได้อะ
ผมขอซื้อเขานั้น20,000ทำไม่ให้
เขาไม่ขาย
เจ้าของเนี่ยที่ให้เขา
ไอ้เจ้าแบงค์ขอซื้อ20,000แต่เหมือนหนังสือเล่มนี้พี่น่าจะมี
ใช่เหรอ
พี่มี
อยู่ไหนอ่ะ
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
โอ้พี่ก็ตามหากันให้ควัก
พี่มี ผมมามีหนังสือสมเด็จโตต้องดูว่าอยู่ออฟฟิศด้วยผมเคยทำไลฟ์ตั้งแต่หนูยังไม่มาอยู่ในสันขวานเลย
ใช่แสดงว่าต้องมี